เจ็ดอ่ะไปรู้จักกันเลย สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอันแนะนำชื่อก่อนเลยลูก
ดีแลนครับ ดีแลนนะครับเดโชชัยทิเกียรติพิธานครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนบอกว่าเข้ามารอบลึกๆคาดหวังไหมฮะ
โอ้ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับก็ไม่คิดว่าจะได้เข้ามาถึงรอบลึกขนาดนี้อะครับ
อ่า ช่วงเก็บตัวเป็นไงบ้างกิจกรรมที่เราทำประทับใจอะไร
โอ้ย รู้สึกว่ามีกิจกรรมแน่นมากครับได้ฝึกเต้นเมื่อวานได้ฝึกเต้นไปก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวครับ
เหรอฮะ
คิดว่าไม่เคยเอาตรงๆในชีวิตนี้ไม่เคยเต้นมาก่อนเลยครับแต่ว่าพอมาได้เต้นจริงๆอ่ะก็รู้สึกว่ามันแบบฝึกฝนมันได้อะครับ
อืมอ่ะพูดถึงเรื่องการโหวตแล้วนะฮะอยากให้เรียนเชิญ
ครับ
นะฮะทางโลกออนไลน์นะฮะแฟนคลับใหม่ด้วยนะฮะแล้วให้มาโหวตเรา เอส เอ็ม สองเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ฝากทุกคนทางบ้านแล้วก็แฟนๆที่ติดตามกันนะครับก็ฝากโหวตพวกเรา ที เอส เอ็ม ฝากโหวตผม ที เอส เอ็ม สองเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทั้ง ที เอส เอ็ม แล้วก็ ที เอส เอ็ม Male ด้วยนะครับ
ได้เลยอ่ะฝาก ไอ จี ช่องทางการติดตาม Facebook และ Instagram ของน้องดีแลนให้ติดตามผลงานนะฮะของการประกวดและก็ผลงานในการต่อไปเลย
ไอ จี ครับ Dylan D E L A N D underscore สองห้านะครับ
ได้เลยอ่ะขอบคุณงานไทยซูเปอร์โมเดลที่จัดกิจกรรมดีๆงานตรงนี้ก่อน
ครับ ครับขอบคุณไทยซูเปอร์โมเดลมากนะครับที่จัดกิจกรรมให้พวกเราได้ลองมาเดินรันเวย์แล้วก็ได้สอนเราเต้นได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่แบบเราไม่ได้มีโอกาสได้ทำในแบบเวลาปกติ
ได้
นะครับ
ขอประสบความสำเร็จไปเอามงใหญ่มา ขอบคุณดีแลนนะบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย